สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็มาเดินดูต้นทุเรียนโคกสามต้น ที่ผมได้ลองทำดอก เหมือนกันนะครับ สามต้นนี้ ก็ทำไว้เจ็ดต้น ผลก็ปรากฏว่า เริ่มมีดอกออกมาแล้วสามต้น ก็เป็นดอกที่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มเป็นตุ่มตาดอกออกมาบ้างแล้วก็มี ก็เป็นการทำทุเรียน ที่ไม่ได้ใช้สารนะครับ เป็นการ ทำดอกทุเรียน ตามฤดูกาลธรรมชาติ ก็เป็นการ ให้ปุ๋ยตามปกติ นะครับ ตอนนี้ก็จะมีแต่ยอดนะครับ <laughs> มีแต่ยอดที่ออกมา นี่ครับ เป็นยอดที่ใหญ่นะครับต้นใหญ่นี่ยอดออกมาเยอะเลยนะครับ ส่วนสองต้นนี้ ก็มีเหมือนกันนะครับมียอดออกมาเหมือนกัน ดูใบก็ประมาณนี้แหละนะครับ ตอนนี้ก็ยังนิ่ง นิ่งเลยนะครับ ผมคิดว่านะครับผมคิดว่า น่าจะมีดอกนะครับน่าจะมีดอก เพราะว่า ปีที่แล้ว ต้นนั้นนะครับ ต้นอยู่ตรงนั้น มีดอกออกมาสองช่อนะครับ สองกิ่ง ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ก็ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นดอก ที่ไม่โต ดอกเล็กๆนะครับ มีออกมาให้เห็นบ้างนิดหน่อย ต้นนี้ก็ไม่มีนะครับไม่มี ก็ปลูกไม่พร้อมกันนะครับ ต้นใหญ่ต้นนั้นก็ปลูกก่อนเนาะ ต้นนั้นผมก็มาปลูกทีหลัง ส่วนต้นนี้ก็ปลูกล่าสุดนะครับ แต่ความโต ก็ พุ่งแข่งกันนะครับ เขาจะพุ่งแข่งกันเลย ต้นนี้กิ่งก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ กิ่งก็ ยังถือว่าถี่อยู่ ผมก็ยังไม่ไปแต่งกิ่งอะไรนะครับ ก็จะมีแต่ ตัดกิ่งเล็กกิ่งน้อยเนาะที่มันเป็นแขนง ตัดออกบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ตัดตอนนี้นะครับผมตัดมา ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการแต่งกิ่งอะไรนะครับ ดูต้นนั้นนะครับ พุ่งแข่งนะครับพุ่งแข่งกัน เนี่ยนะครับ ดูยอดต้นใหญ่ นะครับ ยอดพุ่ง กิ่งข้างในก็ไม่มีเนาะ ทุเรียนโคกสามต้น ก็ให้น้ำไปนะครับ ปุ๋ยก็ใช้เป็นปุ๋ย ตัวเดียวกันกับ ทุเรียนที่ผมทำดอกนะครับ สามต้นนี้ก็ยังยังนิ่งเนาะ ยังไม่มีผลอะไรนะครับ ดูใบ นี่ครับ ใบ ฝั่งนี้ก็จะจะไม่โดนแดดเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามีต้นใหญ่ต้นนั้นบังให้นะครับ ต้นนี้ก็บังให้ ต้นนี้ก็จะ ไม่ได้รับแสงเท่าที่ควรเท่าไหร่เพราะว่าตะวันมันเอียงไปทางทิศใต้นะครับ กิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยนะครับ มันก็แห้งนะนี่เพราะว่าไม่ได้รับแสงนะครับเนี่ยกิ่งน้อยๆกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับ เดี๋ยวมันก็ร่วงหล่นไป มันก็จะเหลือแต่กิ่งหลักนะ นี่ครับเนี่ยกิ่งพวกนี้นะครับดูนะครับเนี่ยมันแห้ง ไม่ได้รับแสงนะครับไม่ได้รับแสงเนี่ย ครับโคนต้นใหญ่ เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับ ผมจะพามาดูต้นนี้ดูรากขึ้นมา นี่ครับ ดูราก นี่ครับรากขึ้นมากับผิวดินเลยนะครับ รากของต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นรากพร สี่นิ้วกว่าแล้วนะครับ ต้นนี้ นี่ครับ สี่นิ้วเกือบเกือบห้านิ้วแล้วนะครับคืบเราเนี่ยนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับต้นนี้ก็เหมือนกัน นะครับโคนเนี่ยใหญ่นะครับ เนี่ยขึ้นมาก็ประมาณนี้นะ นี่ครับ ส่วนต้นนั้นก็ ต้นใหญ่นะครับ เพราะว่า ปลูกก่อนเพื่อนเนาะ นะครับ ก็ต้องลุ้นกันไปนะครับ ลุ้นกันไปว่า จะมีดอกให้เห็นตอนไหนนะครับ สามต้นนี้ เดี๋ยวผมจะมา อัปเดตให้ชมนะครับถ้าติดดอก ส่วนต้นนี้ ก็มีแล้วนะครับมีแล้ว ต้นนี้มีดอกแล้วนะครับ มีดอกให้เห็นเนาะที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปนี้ คนเกษตรครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ